อันนี้เป็นมือสองนะ มัน มีรอยค่อนข้างเยอะนะ ผมได้มา หน้ากากตรงนี้สามารถถอดได้นะครับ เพื่อใส่กับ โฟนนะครับของเขา แค่ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ แทนมาร์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเข็มขัดมาร์ไรเดอร์เดนโอ DX นะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เข็มขัดเส้นนี้เป็นของมือสองนะครับ และผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขา ราคากลางแล้วก็อะไหล่นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อเข็มขัดเส้นนี้อยู่นะครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของเข็มขัดกันนะครับ โอเคครับเดนโอ ผลิตปี 2006 นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ใส่ฐานกันก่อนนะครับ ใส่ฐานแค่ 2 ก้อนนะครับเดนโอ ครับผม 3A 2 ก้อนนะ น้ำหนักเขาเบามากเดนโอผมชอบ น้ำหนักเขานะครับ ค่อนข้างเบามากๆนะครับ ก็อันนี้เป็นมือสองนะ มัน มีรอยค่อนข้างเยอะนะ ผมได้มา หน้ากากตรงนี้สามารถถอดได้นะครับ เพื่อใส่กับ โฟนนะครับของเขา แค่ดึงออกตรงนี้นะครับ
ก็ตรงนี้ไว้ช่องเสียบกับโฟนนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่กดร่างฟอร์มต่างๆนะครับ ก็ตามสีเลยนะ แดงน้ำเงินเหลืองม่วงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไว้เสียบกับโฟนของเขานะครับ สายไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ถ้าอยากจะถอดออกเราก็ต้องใช้ไขควงนะครับ ไม่เหมือนสายฝั่งนี้นะ
ก็ตรงนี้ก็เป็นรูป คล้ายๆโลโก้ของเขานะครับ ตรงนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ ด้านบนก็เขียนว่า เดนโอนะครับ ก็สายเขาเหมือนของดีเคทนะครับ ครับงั้นมาดูสายฝั่งนี้กันนะครับ ล็อกหลังเนี่ยเหมือนของดีเคทเลยนะ ตรงนี้ก็คล้ายแต่ของเขาเล็กกว่านิดนึง แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น hard กิฟของผมได้มาหักหมดเลยนะ โอเค ก็ข้างในไม่มีอะไรมากก็เป็นแค่แม่เหล็กเพื่อสแกนตรงนี้นะครับ โอเคครับรายละเอียดของเขาก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งแล้วเรามาแปลงร่างกันนะครับ ครับผมเมื่อติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ดูนะครับ ก็มีเสียงนะครับ อีกครั้งนะครับ ก็เป็นไฟสีแดงนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปฟอร์มแรกกันเลยนะครับ ก็วิธีเล่นก็อยากได้ฟอร์มต่างๆก็แค่กด ตรงนี้นะครับกดตามสีตามฟอร์มก็เลยนะครับแล้วก็เอา part สแกนนะครับใกล้ๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนะหลักการมันก็คือใช้แม่เหล็กตรงนี้นะครับไปสแกนตรงนี้นะครับ โอเคอีกครั้งนะครับ โอเคครับฟอร์มต่อไปนะครับ โอเคครับฟอร์มต่อไปนะครับ โอเคลองใช้ท่าไม้ตายนะครับถ้าไม่ตายก็ใช้เอา part เนี่ยครับค้างไว้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับลูกเล่นของเขาโอเคอีกครั้งนะครับ ครับผมก็จุดที่น่าสังเกตก็คือไฟนะครับเพื่อนๆสังเกตดู ถ้าเป็นสีม่วงนะ ไฟมันจะติด2ดวงนะครับโดยเขาจะใช้ไฟสีแดงกับสีน้ำเงินแล้วมันจะกลายเป็นสีม่วงนะครับน่าจะบันไดทำให้ประหยัดไฟนะเพราะว่าสีหลอดไฟจริงๆมันก็แค่3สีนะครับแล้วก็สีที่4สีม่วงเนี่ย มันจะเป็นเอาแดงกับน้ำเงินมาเปิดนะจะกลายเป็นม่วงลองดูนะครับ เห็นเป็น2หลอดนะครับ ครับผมลูกเล่นของเขาก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆได้เข็มขัดมาอย่างเดียวนะ ถ้าไม่มี part นะเพื่อนๆก็สามารถสแกนได้นะโดยใช้แม่เหล็กนะ ผมลองเอา key ของ Zero One มาสแกนดูมันก็ติดนะ
ก็ถือว่าถ้าไม่มี part มันก็เล่นได้นะ ล็อกซีดยังสแกนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงราคากลางกันนะครับ ครับผมเราก็มาพูดคุยถึงราคากลางนะครับ ราคากลางเดนโอยกเส้นอยู่ที่ประมาณ 450 จนถึง 500 บาทนะครับ ราคาเขาไม่ค่อยลงนะครับ แต่มันจะ ถ้าแยกซื้อเพื่อนๆจะ ซื้อมาน่าจะแพงมากนะ โดยเฉพาะตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ part เนี่ย ผมเคยเห็นขายสูงสุดอยู่ที่ 200 โดยกิ๊บไม่หักนะ แต่ของผมกิ๊บหักนะ 200 เนี่ยคือมีคนซื้อนะครับ แบบประมาณเขาได้เข็มขัดแล้วหานี้ไม่ได้นะ บางครั้งก็ขาย100นานๆมาครั้งนะครับ100มันจะอยู่ประมาณ 150 นะครับ ถ้ากิ๊บไม่หักนะครับ100เนี่ยได้กิ๊บหักเหมือนประมาณของผมนะครับ แต่ของผมน่ะซื้อมายกเส้นนะ ครับผมก็ประมาณนี้ถ้าสายหักมีเยอะครับ สายเดนโออะไรถือว่ายังเยอะมากๆนะครับเดนโอ แบบ ประมาณเหมือนดีเคทเลยแหละ ผมตีให้นะ ประมาณนี้นะครับ สายก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับ หัวประมาณ 150 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเหมือนว่า เพื่อนแนะนำเพื่อนๆซื้อนะ ผมแนะนำซื้อยกเส้นดีกว่านะครับ เพราะว่า part นี้ค่อนข้าง แบบประมาณขายแพงนะ ถ้าแยกเหมือนเพื่อนๆซื้อ ตัวนี้มาอย่างเงี้ย หัว 250 อย่างเงี้ยโดนค่าส่งไปแล้วก็เกือบ 300 มาเจอ part อีก 200 อย่างงี้ก็ 500 โดนไปอยู่แล้วแหละ ผมว่าแยกซื้อไม่คุ้มนะครับ ถ้าได้แบบเส้นเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ของผมได้มาไม่สวยเลยเส้นนี้ ในรูปหลอกตามาก <laughs> ตอนเขาลงนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ผมมีเพจแล้ว เข้าไปกดติดตามกันได้ พูดคุยเม้าท์มอยโชว์ของเล่นกันได้เลยนะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ